สวัสดีครับผมนายอภินันท์นิกุจิอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ครับก็ก่อนเริ่มเรียนนะครับผมรู้สึกว่าสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะครับแล้วก็คำศัพท์อะไรพวกนี้ก็แทบไม่ได้เลยครับ ครับในช่วงระหว่างเรียนช่วงแรกๆนะครับผมก็ฟังเขาแทบไม่ค่อยทันนะครับผมแต่ teacher เขาก็จะพยายามอธิบายให้ผมเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด คำไหนที่ผมไม่เข้าใจที่ teacher พูดมาผมก็พยายามจะบอกให้เขา อธิบายให้ผมฟังอีกรอบหนึ่งครับ ครับหลังจากที่ได้เรียนแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าผมสามารถสื่อสารกับครูเขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือจากตอนแรกที่แบบ แทบฟังเขาไม่รู้เรื่องผมก็สามารถสื่อสารกับเขาได้สามารถคุยเล่นคุยอะไรกับเขาได้ครับผมก็ได้รู้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผมแล้วก็ คำศัพท์ที่แบบผมสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยครับจากตอนแรกที่ผมรู้สึกเขินๆอายไม่กล้าพูดนะครับตอนนี้ผมก็สามารถแบบกล้าพูดได้แล้วนะครับผม ครับผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะมาเรียนก็อยากแนะนำให้มาเรียนนะครับเพราะว่า ก็รู้สึกได้เหมือนไปเรียนที่ต่างประเทศเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นเรียนแบบ1ต่อ1ด้วยครับผมไม่ต้องเขินอายไม่ต้องอะไรก็ สามารถพูดกับเขาได้โดยตรงเลยครับผม